คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ วิญญาณ โลกหลังความตาย นรก สวรรค์ ธรรมะพิสดาร ผิดแปลกจากความเชื่อทั้งหมด ความรู้ทั้งหมด ได้มาจากครูทิพย์ในสมาธิ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างสูง
นี่ความชอบความเกลียดก็แตกต่างเหมือนบุคคลเนี่ยแหละลูก ฉะนั้นแม่จะบอกว่าการที่เราไปสวดภาณยักษ์
ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่ดี ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเข้าวงล้อมแบบนี้ ให้สวดบทที่เมื่อกี้ พ่อสุวรรณท่านพูดไว้แล้ว ทีเนี้ยเราก็สวด ถ้าเรารู้สึกว่าเอ๊ะมัน ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นกับชีวิต ลองสวดบทนี้ดู ถ้าเป็นเทวดาท่านก็ไม่ยุ่งกับเรา แต่ว่าถ้าเป็น พวกภูตผีปีศาจ เขาก็จะเดือดร้อนมาก ฉะนั้นน่ะก็ทำกุศลผลบุญดีกว่า เพราะเราไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรคุณก็ต้องเช็คอ่ะ ทีนี้มันก็เช็คยากมาก พยายามอยู่ในศีลในธรรมให้มันเยอะๆ เพราะอะไรที่พระเจ้าบอกว่าตัวศีลจะเป็นเกราะป้องกันเราอย่างดีเลยทั้งทางโลกทางธรรม
อืม
พอเป็นเกราะแล้วเนี่ยที่เป็นมิจฉาทิฏฐิท่านก็ไม่เข้าใกล้อยู่ดี เข้าใกล้ไม่ได้
อืมนี่คือแข็งสุดแล้วใช่ไหม
แข็งสุดแล้ว
คือ
ศีลนี่คือแข็งสุดแล้วลูก
ศีลแข็งสุดใช่ไหม คือมีเกาะศีลเนี่ยไม่ทำร้าย ไม่ทำร้ายใครด้วยใช่ไหม
อะไรก็ทำอะไรไม่ได้ใช่
อะไรทำร้ายเราไม่ได้และเราก็ไม่ได้ทำอะไรเขาใช่ไหม
ไม่ได้ ถูกต้อง
อ๋ออืม
ถูกต้อง พยายามอาราธนาศีลแล้วก็ทำให้ได้
อืม
ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ได้เดี๋ยวแม่จะบอกเคล็ดลับในครั้งต่อไปอีกเหมือนกันนั่นแหละ
เพราะว่าแบบจากที่แม่พูดว่าเอ้ยคำ บทสวดที่สูงเกินไปก็ทำให้
เดือดร้อนกัน
ภพภูมิที่ต่ำกว่าก็จะเดือดร้อน
เดือดร้อน เพราะแรงบุญ
สวดภาณยักษ์ ก็เทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็เดือดร้อน ก็มาแบบมึงตายแน่อะไรอย่างเงี้ย
มึงตายแน่อย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นศีลห้าก็เป็นสิ่งที่เป็นที่กลางที่สุดละคือป้องกันเราและเราก็ไม่ไปทำอะไรใคร
ใช่
อยู่ในศีลในธรรมนะ
ถูกในศีลธรรมนั่นแหละ ดีที่สุดแล้ว
อืม
แต่ของแม่เนี่ย แม่ก็จะบอกเฮ้ย ศีลห้าเนี่ยคุณถือศีลข้อ3กับศีลข้อ5 ได้
อืมอืม
คือพอ
อืม
แค่นี้ถือว่า5ข้อครบ
อ๋อเหรอ
ถือว่าได้
แม่พูดเสมอนะว่าศีลห้า ก็คือข้อสามเน้นย้ำใช่ไหมสามกับข้อ
สุรา
สุราอืมย้ำสองข้อนี้
2ข้อเนี้ย
ก็ถือว่าคลองได้แล้วศีลห้า
ได้แล้ว ถ้าเกิดท่านน่ะ เหมือนเรียกเทวดาเลยที่เป็นมิจฉา
ครับ
ถ้าข้อ3ก็พญานาคที่เป็นมิจฉาก็จะมาอยู่กับเรา ส่วนหนึ่งท่านก็จะบดลบันดาลได้นะ
อ๋อ
ถูกหวยนู่นนี่นั่น
อ่า
ที่จริงๆอ่ะ ที่ท่านเป็นสวดดีน่ะ ท่านก็ไม่ค่อยให้หรอก
อ่า
ส่วนที่เสียเนี่ยจะชอบมาเสพคือยังติดอยู่ที่จะชอบอย่างนั้นอยู่แล้วคือสิ่งข้อ3ใช่ไหมมาถูกดลบันดาลให้เราเนี่ยออกนอกลู่นอกทาง
ให้ไปผิดข้อสาม
ผิดข้อ3
เพราะท่านจะมาเสพ
จะ เหมือนกับว่า
สุราก็เหมือนกันเหรอ
จะคือมาเสพความสุขตัวนี้ไม่ได้ว่าลงมาที่เรานะ
ก็คือเสพ
ดลบันดาลให้เราผิดสิ่งข้อนี้
อืม
ก็จะไม่มีกรอบป้องกันในฝ่ายมิจฉาแหละ
อืม อ๋อ
ส่วนสุราก็ยักษ์คนธรรพ์อสูรต่างๆเนี่ยเขาจะชอบ
อ๋อ
สุราก็จะมีความสุข ไปเที่ยวกี่ครั้งก็มีความสุขแต่ว่าเกราะป้องกันมันก็ถูกขาดออกไป ถ้าสองสิ่งนี้
อ๋อ
ส่วนปาณาติบาตเนี่ยในข้อแรกเนี่ยส่วนใหญ่คนก็ไม่ได้ฆ่าสัตว์ใหญ่ไงลูกอย่างมดปลวกอะไรเงี้ยมันก็สามารถลดลงไปกุศลลดไปได้ในชาตินี้เลย
อ๋อ
ภายในกี่วันครึ่งชีวิตก็ได้บางคนนะอยู่ที่ว่าฆ่าอะไร
อืม อืม
บางคนก็7วันก็ได้อย่างฆ่าแมงวันก็7วัน8วันก็หมดแค่นั่งสมาธิเฮือกเดียวถ้าฆ่ายุงก็2วัน3วันก็หมด
แล้วถ้าเป็นฝูงอะ
ถ้าเป็นฝูงก็อยู่ที่กุศลกรรมของเรา
<laughs> อาร์ตเห็นคนบางคนไงตอนเด็กๆเนาะอาร์ตก็ไม่รู้เหมือนอาร์ตก็เคยเล่นอยู่แหละไม่รู้ก็แปะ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 
นี่แหละคือตัวนี้ก็ถูกลดอีกคือไม่เจตนา
อ๋อ
จริงๆก็เจตนานั่นแหละแต่ถ้าเกิดเราไม่รู้ตั้งแต่ที่แล้วอุ้ยไม่คิดว่ามันเป็นกรรมใช่ไหมเราฉีกไปตรงนี้ก็ถูกลดอีกก็คือไม่เจตนา
อ่า อ่า อ๋อ
ถ้าเจตนาแต่ส่วนใหญ่คนเจตนา
อ่า
จะเดินไปเลย
เออใช่บางคนก็โรคจิตกว่าคือชอบช็อต ช็อตนู่นช็อตนี่ช็อตนั่นน่ะ ช็อตแล้วก็เห็นมันไหม้แล้วมันอะไรเงี้ย
นั่นแหละ ได้กลิ่นไหม้เหมือนย่าง
แบบว่า โตแล้วนะยังมีอาการนี้อยู่แบบเพื่อนอาร์ตเป็นต้น
มี มีจริงๆมีจริงๆลูกเพราะฉะนั้นสวดภาณยักษ์เรารู้ในส่วนของสวดภาณยักษ์แล้วว่าที่มาที่ไปเป็นแบบไหน
<laughs> เออ อ่ะ
ส่วนสวดภาณยักษ์เกิดผลเสียยังไงเกิดผลเสียคือบางคนก็ไม่เป็นนะบางคนก็เป็นคืออย่างที่แม่บอกว่าคนเรามันมีแดดร่มลมตก
อืม
หมายถึงมีดวงตกดวงดี ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็น เราดันดวงตกในส่วนที่มิจฉาทิฏฐิเป็นเทวดาที่จองเวรเราคือตอนเป็นมนุษย์เกลียดกันอยู่
อ่า
แต่เขาเป็นคนทำบุญไงไปเกิดเป็นเทวดา
อ๋อ
มีวิบากร่วมกันแต่มีจิตส่วนหนึ่งที่ไม่ชอบอยู่แล้วมนุษย์ก็เหมือนกันที่ทำบุญก็คือไม่ชอบอีนั่นไม่ชอบอีนี่ไม่ชอบนั่น เหมือนกันเห็นไหมื
อ
มันเป็นลักษณะอย่างนั้นนะลูก
ม อืมมันก็คือ ท้ายที่สุดก็มันก็ขึ้นอยู่กับการสัญญากรรม ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาหรือว่าเป็นอะไรก็ตาม
สัญญาด้วย ใช่
มันก็ขึ้นอยู่กับกรรมก็ส่งผลให้มีลักษณะนั้นๆใช่ไหม
ถูก ใช่ นั่นคือเป็นเทวดาส่วนฝ่ายมิจฉาทิฏฐิแต่มันซับซ้อนมากนะลูก
อืม อืมมันซับซ้อนเกิน
บางส่วนก็จะเป็นของปู่ย่าตายายเราที่เราระลึกไม่ได้
อืม
ก็คือ ยังโกรธเราอยู่เหมือนพ่อแม่แหละโกรธลูกอะไรเงี้ยก็ต้องทำโทษหน่อย ก็มีเหมือนกัน
อืม อ๋อ
ไอ้ส่วนในที่แม่บอกว่าเวลาสวดมนต์อย่าสุ่มสี่สุ่มห้านะ เพราะบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ภพภูมิอะไร
อื
งั้นถือศีลเนี่ยจะเป็นกลางที่สุดแล้ว
ม อืม
แต่ว่าไม่ใช่สวดไม่ได้นะถ้าเราดีขึ้นระดับหนึ่งแล้วนะลูกเราก็ สวดไปเถอะสวดกี่ร้อยชั่วโมง
อืม
เหมือนคำพูดหลวงพ่อเราที่บอกว่ากรวดน้ำเรามีความสุขแค่ไหนก็คือขอให้เธอมีความสุขแค่นั้น
อื
อันนี้ก็เทวดามาให้เหมือนกัน
ม
หลวงพ่อเรา
อื ม
เพราะฉะนั้นเราจะรู้ระดับของภพภูมิเอง เพราะฉะนั้นเราถือศีลห้าไปก่อน
อืม
แล้วขอขมากรรมไปเยอะ
ถ้าเป็นอาร์ตคงสวดแค่อรหังสัมมาไปก่อนเพราะถ้าคิดว่าเราดีก็คงไม่มีอะ
ๆใช่
<laughs> เราคงไม่มีดี เราก็ต้องสวดอรหังทำศีลห้าไปเรื่อยๆยาวๆไปเลย
ใช่ ศีลห้าไปเรื่อยเนี่ยแหละ ใช่
จนกว่าจะรู้เองอ่ะหรืออะไรเงี้ย
อันนี้คือธรรมะที่เราให้ในวันนี้เนาะเป็นการอธิบายธรรม
อืม